ก็วันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับ ทุกท่านคงอยู่กับครอบครัวกันนะครับ ส่วนภารกิจของผมเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 18.00 น.นะครับ ก็คือทำปลายี่สกไทย ส่งไปเวียดนามนะครับ เนี่ยไซส์นี้นะครับ2 นิ้วถึง2 นิ้วครึ่งนะครับ 10,000 ตัวนะครับ พอดีเขาเอานำไปจำหน่ายต่อที่เวียดนามอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้แพ็คไปถุงหนึ่ง150 ตัว จริงๆจะแพ็คถุงละ125 ตัวนะครับ แต่นี้กล่องโฟมเขามาจำกัดเลยต้องแพ็คถุงละ150 ตัว เพื่อเดินทางไปที่คลองลึกจังหวัดตราดนะครับ แล้วข้ามจังหวัดตราดนะครับ คลองใหญ่คลองใหญ่คลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ ชัดเจนกด1ให้ด้วยนะครับ ก็ฝากช่อง YouTube PhaisarnPanpa ด้วยนะครับ ก็จะมีสาระที่ดีเข้าไปรับชมกันนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือปลายี่สกไทยครับ ปลายี่สกไทยไม่ใช่ปลายี่สกเทศ เวลาโตเนี่ยเขาจะน้ำหนักอยู่ประมาณ 20-30 กิโลนะครับ ราคาจากเคยที่ปรากฏว่าเคยมีคนจับขายมาที่แม่น้ำโขงนะครับ เขาจับได้ฝูงหนึ่งประมาณ 14 หรือ 18 ตัวนะครับ 14 หรือ 18 ตัวก็
ดีดขึ้นไปอีก ไม่เห็นปลาชัดเวลาจะดีดขึ้นไปอีก เออ
เขาได้ปลาน้ำหนักประมาณ 30 โลเนี่ยเขาได้โล180 ถึง 200 บาทนะครับ รู้สึก ชุดนั้นเขาจับปลานั้นเป็นปลาแม่น้ำนะครับ แม่น้ำโขงก็ได้ มีคนซื้อไปจำหน่ายต่อโล180 ถึง 200 บาทได้เงินไปกับ 50,000 นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงเพื่อขายในบ้านเราก็ต้อง ดูตลาดกันอีกทีนะครับ ครับขอบคุณครับคุณสันติครับ ก็คือ ตลาดบ้านเราก็อาจจะเป็นบ่อตกหรือว่าแต่เนื้อเขาอร่อยมากนะครับปลายี่สกไทยนะครับ ไม่เหมือนปลายี่สกเทศนะครับ ปลายี่สกไทยเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่ว่าถือว่าสวยนะครับ เพราะว่าลำตัวเขาเวลาโตเนี่ยเขาจะเป็นสีออกเป็นสีทองทองนะครับ สีทองสดใสครับ มีแถบสีดำพาดตามลำตัว7 แถบนะครับ ทีนี้เล็กๆเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดเงาๆธรรมดาก่อนนะครับเพราะโตขึ้นจะมีแถบ ตามลำตัวประมาณ7 แถบสีดำนะครับ ตาเขาจะออกสีแดงๆนะครับ ตาเขาจะออกสีแดงครับ เหมือนปลากายครับ ปลากายเนี่ยตอนเล็กๆเราจะเห็นนะครับเป็นลายฝางตามลำตัวเป็นเส้นๆๆพอโตขึ้นก็จะเป็นจุด ปลายี่สกไทยก็เหมือนกัน เล็กๆเนี่ยจะเป็นลักษณะว่า เกล็ดขาวๆเงาๆธรรมดาพอโตขึ้นก็จะมีลายฝางๆข้างลำตัวนะครับ ปลายี่สกไทยเนี่ยเขาจะมีฟัน สี่ซี่เรียงกันเป็นแถวในคอหอยนะครับผม และริมฝีปากบนมีหนวดสั้นๆหนึ่งคู่นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูรูปเนี่ยปลายี่สกไทยพอโตขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับปลายี่สกไทยเห็นไหมครับ นี่ปลายี่สกไทย เดี๋ยวให้ทาง YouTube ดูหน่อย นี่ครับปลายี่สกไทยนะครับพอโตขึ้นจะเป็นลักษณะนี้ พอเล็กๆเนี่ยมันจะ เป็นเกล็ดเงาๆเฉยๆหางแดงๆพอโตขึ้นก็จะมีเส้นข้างลำตัวแล้วตาก็จะออกแดงๆ ปลาสวยงามก็เลี้ยงได้นะครับ นี่ครับปลายี่สกไทย พอโตขึ้นเนี่ยได้อุ้มกันเหมือนเด็กเลยนะครับ ริมฝีปากข้างบนเนี่ยเขาจะมีหนวดสั้นๆหนึ่งคู่นะครับ คือปลาชนิดเนี่ย เขตที่แพร่กระจายเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดในบริเวณที่แคบๆนะครับคือหมายความว่า ในประเทศเราเนี่ยมันจะมีอยู่แถวแถบอินโดจีน ไทย ลงไปถึงมาลายูนะครับปลายี่สกไทยเนี่ย พบในแม่น้ำใหญ่ๆในไทยหลายสายนะครับอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีนะครับปลายี่สกไทย สำหรับมือนักตกปลาก็อาจจะเคยเจอบ้างนะครับเคยไปตกปลาคงเจอบ้างปลายี่สกไทยนะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับแถวสระบุรีลพบุรีแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำแม่กลองก็คือทางไปสมุทรสาครอะไรประมาณนั้น แล้วก็ที่แม่น้ำโขงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นเหมือนถิ่นกำเนิดเลยแหละประมาณนั้นแม่น้ำโขงนะครับ นี่ดูครับตัวเป็นไงสวยมากครับตาเขาแดงเลยครับไหล ที่น้ำไหลๆนะครับตามริมธารน้ำไหลๆความลึก 5-10 เมตรเนี่ยก็ชอบมาก นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าบ่อเราลึกๆก็สามารถนำไปปล่อยได้นะครับก็ โตไวนะครับโตไว ปลายี่สกไทยเนี่ยเขากินทั้งพืชทั้งเนื้อนะครับปลายี่สกไทยเนี่ยเขากินทั้งพืชทั้งเนื้อ คือกินพวกแพลงก์ตอนกิน เนื้อกินพวกหอยเล็กๆกินแมลงกินลูกกุ้งลูกปลาเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้น น่านำไปเลี้ยงนะครับเพราะว่าเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ น้ำหนักเต็มที่ประมาณ 20-30 กิโลนะครับ ปลายี่สกไทย ต่างประเทศอย่างเวียดนามเขาชอบมากเขาสั่งก็มาสั่งเป็นประจำนะครับเขานำไปเลี้ยงทีแรกเข้าใจว่าเลี้ยงเป็นปลาสวยงามแต่เขาเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคนะครับทางเวียดนามนะครับ การผสมพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มผสมพันธุ์ประมาณราวๆเดือนตุลาคมนะครับ เมื่อโตเต็มวัยในธรรมชาติเนี่ยเขาจะว่ายทวนน้ำกลับไปวางไข่ทางเหนือน้ำนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดแม่น้ำโขงก็คงว่ายทวนน้ำไปทางประเทศจีนก็คงไปวางไข่นะครับ คือเขาจะชอบไปตามร่องน้ำลึกๆว่ายทวนน้ำไปครับ ตามแก่งหินในลำธาร ที่มีท้องน้ำเป็นทรายเป็นกรวดอย่างเงี้ยเขาชอบนะครับ ใหญ่ที่สุดที่เคยเจอมาคือลำยาว 1.35 เมตร น้ำหนักประมาณ 40 กิโลกรัมนะครับ ที่เราเคยเจอมานะครับ อย่างที่ว่าราคาก็ประมาณ 180 ถึง 200 บาทนะครับ ในเคยที่เขามีบันทึกกันไว้ในการขายนะครับ เพราะนั้นปัจจุบันนี้ ที่ไหนๆก็มีปลายี่สกไทยเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าหลายที่ก็อาจจะเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม เลี้ยงประดับบ่อ เลี้ยงไว้เป็นบ่อตกไว้เยอะอะไรประมาณนั้น ทางเราก็มีจำหน่ายนะครับ ขนาด2นี่อันนี้2ถึง2นิ้วครึ่งนะครับ ปลายี่สกไทย ก็จะซื้อไว้ติดบ่อ500 ตัว 1,000 ตัวก็ สามารถนำไปเลี้ยงได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ลูกปลา หลักไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ พอจับต้องได้นะครับ คืออยู่ที่ว่าจำนวนมากจำนวนน้อยนะครับ แต่เวลาส่งออกไปต่างประเทศแล้วราคาเป็นปลาหัวตะกั่วหรือว่าปลา มันติดน้ำมาคือเราไม่สามารถแยกมันออกได้เวลาเราตีอวนขึ้นมาเนี่ย เรากลัวปลายี่สกไทยมันจะช้ำนะครับ แล้วปลายี่สกไทยเนี่ย เล็กๆเนี่ยค่อนข้างต้องทำทนุถนอมนิดนึงคือเกล็ดเขาค่อนข้างจะอ่อนนะครับ บางคนไม่เข้าใจ ตักขึ้นมาแห้งๆแล้วเดินมาเลยเนี่ยบางทีช็อกเอาง่ายๆเลยนะครับ แต่ พอเขาปรับตัวได้แล้วเนี่ยเขาอยู่ได้สบายๆนะครับ อันนี้นะผมใส่ในตู้ไว้ ตั้งครึ่งวันแล้วไม่มีออกซิเจนเขายังอยู่ได้เนี่ยครับ ก็ ลักษณะเห็นไหมครับ หัวเขาจะโตๆสักนิดนึงพอโตขึ้นตาเขาจะแดงเลยครับ สวยงามอยู่ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ หรือเข้ามาเลือกชมดูได้ครับ ที่ PhaisarnPanpa นะครับ วันนี้วันครอบครัวเราก็ ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ผมว่าอยู่กับบ้าน ก็เอาความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้ สถานการณ์มันโควิด มันค่อนข้างจะ ระบาดหนัก เพราะฉะนั้นเราก็อยู่บ้านช่วยชาติกันนะครับ มาดูไลฟ์สดของ PhaisarnPanpa นะครับ ฝากดูช่อง YouTube PhaisarnPanpa ด้วยนะครับ อย่างที่ในตู้ปลาเรานี่ครับ PhaisarnPanpa สงกรานต์ปีนี้เราไม่ได้หยุดนะครับ มาได้ทุกวันนะครับ จะเป็นปลาปล่อยหรือปลาเลี้ยง ปีมีโปรโมชั่น หลากหลายเลยนะครับ สำหรับ ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ปลาบางชนิดเราลดราคาให้ สำหรับพี่น้องนำไปเลี้ยงกันนะครับ เพราะว่าเราก็รู้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับอันไหนช่วยกันได้เราก็จะช่วยกันนะครับ อันนี้เป็นปลาที่ เมื่อตอนประมาณ 6 โมงเย็นเราได้ส่งไปเวียดนามนะครับ ก็ 10,000 ตัว ปลาแข็งแรงมากลูกค้า happy นะครับ ไซส์ได้ความแข็งแรงใช้ได้ แล้วก็แพ็คให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้แพ็คไปถุง150ตัว ในความเป็นจริงเราจะใส่ถุงละ120ตัวนะครับว่าเขาเดินทางไกลแต่ด้วยขีดจำกัดในการบรรทุกเขาต้องใส่กล่องโฟมแล้วก็ กล่องโฟมเขามีจำกัดเขาเลยให้ใส่ถุงละ150ตัวผมว่ามันจะแน่นไปสักนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะใส่ประมาณ125หรือ100ตัวเนี่ยกำลังดีสำหรับเดินทางไกลนะครับ สวัสดีครับคุณซาตานรุ่นใหญ่ อย่าลืมไปติดตามที่ YouTube PhaisarnPanpa ด้วยนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะๆอยู่นะครับ PhaisarnPanpa ฝากติดตามด้วยครับ พอโตเขาก็น่ารักพอสมควรนะครับ ปลายี่สกไทย เล็กๆนี่เรามองคล้ายๆปลายี่ คล้ายๆปลายี่สกเทศเหมือนกันนะครับแล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็มองคล้ายๆปลานวลจันทร์ นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองลึกๆจริงๆนะหัวเขาจะโตกว่านะครับเหมือนตาเขาจะโตกว่า แล้วพอโตเขาดวงตาจะมีวงกลมสีแดงๆนะครับสวยสวยอยู่นะครับ สวัสดีครับที่ดูทาง YouTube ครับช่วย เม้นต์มาสักหน่อยนะครับผมไม่ เห็นชื่อท่านนะครับเลยไม่สามารถทักทายได้ครับ สวัสดี12ท่านนะครับจาก Facebook นะครับ ช่วยทักทายมาหน่อยนะครับเราจะได้รู้จักกันนะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นชื่อนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นชื่อ ขึ้นแต่ผู้ดูนะครับ สวัสดีคุณช่อพกาด้วยนะครับ ผมต้องมากดไล่ดูตาม สวัสดีคุณจรบางแสนนะครับ สวัสดีคุณสันติด้วยครับ สวัสดีวัยรุ่นสร้างตัวด้วยนะครับ สนใจปลายี่สกไทยก็สอบถามได้นะครับหรือว่าสนใจปลาตัวอื่นก็ลองสอบถามมานะครับวันนี้เรามา พัก คุยกันหายเหนื่อย กับปลายี่สกไทยเพิ่ง ส่งให้ลูกค้าเสร็จไปเมื่อตอน 6 โมงเย็นนะครับ ดูแล้วเขาแข็งแรงนะครับแต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีก็อยู่ๆก็ร่วงได้เลยเหมือนกันนะครับปลายี่สกไทย ช่วงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อยู่ๆฝนตกฟ้าร้องนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงปลานิลก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับปลานิลตกใจนะครับ ฟ้าร้องแรงๆฟ้าผ่าเนี่ย เขาอาจจะมุดลงก้นบ่อแล้วไปสำลักเลน ก็เลย อธิบายเขาฟังว่าจริงๆแล้วปลานิลเนี่ยบางทีก็เป็นปลาที่ค่อนข้างจะขี้ตกใจนะครับ บ่อไหนที่เลี้ยงปลานิลใกล้วัด เวลาเขาจุดพลุ มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งยิงปืนเล่นทำไมปลานิลใช้หรือเป็นปลานิลตาย ก็เนี่ยคือเหตุผลนะครับ บางที ในบ่อเรามีเศษอาหารเยอะหรือมีขี้เลนมีแก๊สไข่เน่าเยอะพอดีปลานิลตกใจเขาก็มุดลงก้นพื้นก้นบ่อก็ไปสำลักขี้เลนแล้วก็เสียชีวิตได้ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องฝนตกก็ระมัดระวังด้วยบางที คันบ่อเราตากแดดมานานๆอาจจะมี ความเป็นกรดที่มันระเหยขึ้นมาอยู่บนคันบ่อฝนตกก็ชะลง บ่อ ค่าน้ำเปลี่ยนค่าออกซิเจนเปลี่ยน อุณหภูมิเปลี่ยนก็ปลาสามารถน็อกน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องคอยหมั่นคอยระมัดระวังหรือ หว่านปูนขาวบนขอบบ่อไว้บ้างนะครับ ช่วงที่ น้ำ หน้าแล้งหรือว่ายังไม่มีฝนเนี่ย ช่วงรอยต่อระหว่างจากร้อนเป็นฝนจากฝนเป็นหนาวเนี่ยถ้าเราสามารถ เตรียมบ่อโดยการ ใส่จุลินทรีย์ใส่ซีโอไลท์หรือมีการเติมน้ำอะไรเนี่ยสมควรทำก่อนที่จะมีการเปลี่ยนฤดูนะครับ เพราะว่าถ้าฤดูการเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยแล้วปลาเราเสียหายแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขค่อนข้างจะลำบากนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือปลายี่สกไทยนะครับเดี๋ยวสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่จะไม่รู้นะครับ ปลายี่สกไทยเป็นปลาที่ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ราคาก็ ใช้ได้เลยนะครับ เป็นปลา เกล็ดที่สวยงามนะครับพอโตขึ้นเขาจะมีลายข้างตัวเจ็ด เป็นแถบสีดำๆเจ็ดลายนะครับ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างจะอร่อยนะครับสำหรับปลาเกล็ดชนิดหนึ่ง น้ำหนักตัวก็ประมาณ 20-30 กิโลกรัมนะครับ เป็นปลาที่ชอบน้ำไหลนะครับ โดยเฉพาะดินทรายดินเป็นกรวดนะครับโดยธรรมชาติเขาจะอยู่ตามนั้นนะครับตามดินทรายดินกรวดหรือว่าเป็นซอกหินอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เราเจอกันอย่างกระจกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำโขงอะไรเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนั้นนะครับชอบที่น้ำไหลหลากนะครับ แต่ในบ่อทั่วๆไปเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เป็นปลาที่กินทั้งพืชทั้งเนื้อนะครับเพราะว่าเขากินแพลงก์ตอนพืช กินหอยกินปูกินลูกกุ้งเล็กๆกินลูกปลาเล็กๆนะครับ เราเพิ่งทำส่งให้กับเวียดนามไลฟ์สดให้ดูกันว่าบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นไอ้ปลายี่สกไทยเป็นยังไง หน้าตาเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนี่นะครับปลายี่สกไทย ก็สามารถปนกับปลานิลปลาตะเพียนที่เราเลี้ยงได้นะครับเขาไม่ได้ดุร้ายแบบไล่กินเหมือนปลา กระพงหรือปลากายที่ว่าเจอปลาเป็นไม่ได้วิ่งไล่โฉบไล่กัดไม่ใช่นะครับคือเป็นปลากินเนื้อแต่เขาก็ไม่ได้ดุร้ายมากนะครับ สวัสดี Facebook ทั้ง 11 ท่านนะครับมีอะไรสอบถามกันได้นะครับหรือแนะนำกันได้หรือว่าท่านเคยเลี้ยงมาแล้วก็ลอง ช่วยกันแนะนำให้กับเพื่อนๆกันได้นะครับว่า ท่านปล่อยไปบ่อละกี่ตัวไร่ละกี่ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นปลาเราถือเป็นปลาไทยนะครับชื่อก็ยี่สกไทยอยู่แล้วครับ ถ้าจะเลี้ยงในบ่อคุณสันติถามว่าถ้าจะเลี้ยงในบ่อสมควรลึกเท่าไหร่เป็นอย่างน้อย คือจริงๆแล้วปลาตัวนี้เขาเป็นปลาที่ปลาน้ำลึก 5 ถึง 10 เมตรเนี่ย คืออันนี้คือตามธรรมชาติเขาจะอยู่ตามหินตามทราย ถ้าเราเป็นบ่อตักดิน หรือบ่อที่ อยู่แถวเมืองจันทร์ที่เขาตักหินตักทรายขายอย่างนั้นก็ดีนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงบ้านเราเนี่ยบ่อเราประมาณ 1.50 เมตร 2 เมตรก็เลี้ยงได้นะครับเราก็คืออาจจะไม่โตเท่ากับธรรมชาติ คือในธรรมชาติเขาตัวหนึ่ง20 ถึง 30 โลถ้าเราเลี้ยงบ่อปนกับปลานิล ปลาทั่วไปอย่างในบ่อผมที่มันหลุดลงไปเนี่ย ประมาณ ปีหนึ่งเขาได้ประมาณโล2 ถึง 2 โลนะครับ ที่มันเราไม่ได้เลี้ยงนะมันตกลงไปจากกระชังแล้วก็ไปหากินตามธรรมชาติในบ่อที่เราอนุบาลปลานะครับ
Fall that you.
ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราคงได้ประมาณตัวหนึ่งสัก3 โล 5 โลถ้าบ่อประมาณเมตร เมตร 50 2 เมตรเนี่ยเลี้ยงได้ครับผมช่วยกันครับ ดูทั้ง YouTube ดูทั้ง Facebook เลยขอบคุณมากครับจะได้มียอด คนดูนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับฝากด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังไปสุพรรณแนะนำตัวด้วยนะซาตานรุ่นใหญ่ สวัสดีคุณนาฏตองเขาอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ คือผมต้องกดที่ โลโก้ถึงจะรู้ว่าเป็นใครนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้เม้นมาเนี่ยผมไม่รู้เลย นะครับ PhaisarnPanpa เราก็ยังมีปลาหลายอีกหลายชนิดนะครับมีปลายี่สกเทศ มีปลานิลทั้งนิลแปลงเพศและนิลธรรมดานะครับ มีปลาตะเพียน ปลาเป็นกึ่งปลาสวยงามหรือปลาที่เลี้ยงสลับไว้ดูนะครับก็มีตะเพียนทองอินโดตะเพียนทองไทยนะครับเดี๋ยววันหลังจะนำมาใส่ตู้เนี่ยแล้วไลฟ์ให้ดูครับเป็นลักษณะแบบไหนแบบไหนนะครับปลาแต่ชนิด ก็ปลาดุกตอนนี้ปลาดุกบิ๊กอุยปลาสวายมีแล้วนะครับ ปลาหมอสำหรับคนที่จะปล่อยทำบุญก็มีนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาตะเพียนปลาจระเม็ด ปลาสำหรับท่านที่ต้องการปลาสลิดนะครับวันที่16เราจะมีสลิดไซส์ใบมะขามถึงใบแคนะครับ ตอนนี้มีไซส์ประมาณนิ้วโป้งมืออยู่สลิดใหญ่นะครับแต่สำหรับท่านที่ต้องการปล่อยจำนวนเยอะๆ ราคาที่ถูกๆนะครับก็ติดต่อได้ที่ 0819347446 ที่ปักหมุดไว้นะครับ ใครสนใจปลาสลิดไซส์ใบมะขามถึงใบแคนะครับ วันที่16เราจะมีของขึ้นมานะครับสั่งจองได้นะครับปลาสลิด พอดีตอนที่ทำปลาไม่ได้ไลฟ์นะครับพอดี ลูกค้าเข้ามาจากนะครับนับกันทีละถุงทีละถุงเลยเพราะว่าปลาเขามีราคาและอีกอย่างหนึ่งเขาส่งนำไปส่งไปขายต่อที่เวียดนามเนี่ยเราต้องรักษาเรื่องคุณภาพ เรื่องไซส์เรื่องจำนวนนะครับความแข็งแรงนะครับ คือ ท่านจะซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปขายต่อเราทำได้หมดนะครับ อันนี้ก็ส่งต่อ ไปต่างประเทศเราก็ต้องทำให้มัน ค่อนข้างจะแข็งแรงสักนิดนึงนะครับ คือต่างประเทศหรือในประเทศเราทำแข็งแรงแน่นอนแล้วครับแต่หมายความว่า เราเลยไม่มีเวลาที่จะไลฟ์อยากจะไลฟ์ให้ดูด้วยว่า จำนวนถุงกี่ถุงก็ใส่กันยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทีนี้ว่า ไม่สะดวกนะครับ สนใจดูที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ทั้ง สัตว์น้ำที่เลี้ยงไว้กับตัวเราเองก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับอากาศก็เปลี่ยนนะครับ อยู่ๆฝนตก อยู่ๆร้อน โรควิตกกังวลก็มาโควิดจะติดไหมเนาะ ปลาในบ่อเราจะเป็นยังไง นะครับก็ ผ่อนคลายนะค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆทำนะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหา ก็ควรมีอุปกรณ์ในการตรวจวัด ค่าน้ำไว้บ้างก็ดีนะครับมันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับสมมติเวลาปลาเรา ฝนตกค่าน้ำเป็นแบบไหนยังไงเราก็ สมควรมีนะครับ ยาสามัญประจำบ้านเลยนะครับตัวนี้ อุปกรณ์วัดค่า pH ของน้ำนะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาเนี่ยสมควรต้องมีนะครับเนี่ยอุปกรณ์สำหรับวัดค่า pH ของน้ำราคาหลักร้อยนะครับ ธุรกิจเราหลักล้านเนี่ยสามารถช่วยเราได้นะครับนี่นะครับ สนใจสั่งที่เราได้เลยครับ อันนี้คือผ่านการใช้จน ยับเยินแล้วนะครับเนี่ย1 ขวดสามารถใช้ได้300 ครั้งนะครับ อุปกรณ์ในการวัดค่า pH ของน้ำ อายุในการใช้งานเขาเก็บได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ เพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ใช้ ก่อนปล่อยปลา เราควรใช้ หลังจากปล่อยปลาเลี้ยงไปแล้วก็ใช้ได้นะครับจะวัดค่า pH มันปรับขึ้นไหมถ้าเกิด pH จะเรียกว่าเป็นด่างนะครับเพราะนั้นเราต้องมีตัวนี้ติดไว้ ทำไมอยู่ๆแล้วเลี้ยงปลาแล้วปลาไม่กินอาหารน้ำเป็นสีแบบนี้ก็ตัวนี้แหละครับ ไปวัดค่า pH ของน้ำนะครับ
ก่อนวัด ก่อนเลี้ยงน้ำราดน้ำปลาน้ำว่าดู
นี่อีกตัวหนึ่งครับ อุปกรณ์วัดแอมโมเนียนะครับ ก็ตัวนี้จะใช้ต่อเมื่อที่เราเลี้ยงปลาไปนานๆนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่วัดแอมโมเนีย เราจะรู้ว่าค่า ปลาไม่กินอาหารเป็นเพราะแอมโมเนียในน้ำมันมีปัญหา ปลาน็อกน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกซื้อก็นำน้ำมาให้เราวัดตรวจวัดให้ได้ที่ฟาร์มนะครับตรวจวัดให้ฟรีนะครับ1 ชุดวัดได้300 ครั้งไม่มีปัญหานะครับ ก็เราตรวจวัดให้ฟรีนะครับ หรือว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งได้นะครับจัดส่งได้โดยที่เราเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าจะโอนมาแล้วให้เราส่งก็ได้นะครับ วันหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 30-40 ชิ้นนะครับที่ส่งไปนะครับเพราะว่า ลูกค้าหลายท่านมีปัญหานะครับ สวัสดีคุณนำทองสุขครับสวัสดีนะครับที่มารับชมนะครับที่ท่านเห็นนี่คือปลายี่สกไทยนะครับ ถ้าท่านเข้ามาใหม่ไม่เข้าใจสอบถามได้นะครับนี่คือปลายี่สกไทย เวลาโต 20-30 กิโลนะครับ ราคาที่เขาบันทึกไว้เขาเคยขายได้โล 180-200 บาทที่นครพนมนะครับ แต่นั้นเขาจับปลาธรรมชาตินะครับ ตัวประมาณ 30 โล เขาตีฝูงนั้นได้ประมาณ 14 หรือ 18 ตัวผมจำไม่ได้นะครับ มันติดเป็นฝูงเลยนะครับ ขายได้เกือบ 50,000 บาทอะตอนนั้น ส่วนที่ว่ายอยู่ข้างบนตู้เนี่ยตัวเล็กๆน่ะไม่ใช่ปลายี่สกไทยนะครับ มันเป็นคล้ายๆปลาหางนกยูงหรือหัวตะกั่วอะไรประมาณนั้นนะครับ มันติดมานี่ตัวเล็กๆเนี่ยนั่นนะไม่ใช่ ปลาตัวนี้ มันจะติดน้ำมาแล้วก็ออกไข่ เยอะข้อเสียมันคือมันแย่งกินอาหารเวลาเราให้อาหารปลานะครับ แต่ถามว่าถ้าเราจะ กำจัดปลาพวกนี้ไม่ยากครับ คุณปล่อยปลากายลงไปสัก
It's not until you fall that you.
40-50 ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวงั้นวันนี้เราขอจบไลฟ์กันแค่นี้นะครับ พอดีมีช่างทูโทรมาสัญญาณกล้องวงจรปิดเรามีปัญหานะครับ ก็เลยเดี๋ยวช่างทูจะลองโทรมาเซตให้ช่างทูจะลองโทรมาเซตให้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทั้ง ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาพบกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนไปเห็นหน้ากันสักหน่อยนึง นี่ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ